สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube นะครับ ทุกท่านนะครับที่รับชมช่องนายดินทรัพย์สิงห์ทองนะครับ แล้วก็เพจนายดินทรัพย์สิงห์ทองนะครับทาง Facebook นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็พาเจ้าถุงเงินครับเอ้ยถุงทองนะครับพาเจ้าถุงทอง แล้วก็ เขียวหวานหนึ่งแล้วก็ถุงเงินแล้วก็ส้มจี๊ดครับมา ปรับ มาไถนาแล้วก็ มาลื้อสระครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นอาจารย์พิวนะครับ ขับอยู่นะครับ ก็เป็น อ่ามาร์คทีนะครับร้อยยี่สิบขีดหนึ่งนะครับ รุ่นยอดนิยม รุ่นยอดนิยมครับ คิดตลอดกาล นะครับรุ่นนี้ สวยครับคันนี้ <laughs> ชมรถตัวเองก็เป็นนะครับตอนนี้อ่าตาลนะครับกำลังไถนาหนุนดูส้มจี๊ดนะครับ ก็มาลื้อสระครับ สายนี้ก็ เหมากันที่ เจ็ดพันครับ เจ็ดพันนะครับ นี่ครับหรือ หรือหรือออกนะครับ หรือออกตักออกใส่รถดำนะครับใส่รถดำนะครับ กำลังรื้อรื้อรื้อมาใส่รถดำนะครับมาเท มาเทตรงนี้นะครับเอาดินมาเทตรงนี้ครับไม่แพงครับ เจ็ดพัน บาทนะครับพออยู่ได้นะครับแล้วก็ไถนาครับพอเสร็จปุ๊บก็ไถนาเลยครับ ก็ตอนนี้ให้ตาลไปไถอยู่นะครับ เออรับเหมาหมดเลยครับเรียบร้อยนะครับไถนาปรับนานะครับถมที่ขุดสระหรือสระครับ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สาม เจ็ด เก้า สี่ สี่ เก้าครับดินครับผม สนใจก็ติดต่อได้เลยนะครับราคากันเองนะครับแล้วตอนนี้ให้พิว ลงไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตอตาลดีกว่าเดี๋ยวให้พิวแต่งทางลงไปก่อน เดี๋ยวเราไปดูตอตาลครับ ไถนานี่ก็อีกราคานะครับคิดเป็นไร่นะครับไร่ละสองร้อยบาทนะครับ ไถนานะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเนื้อที่ประมาณสิบกว่าไร่ครับสิบสองไร่นะครับ วันนี้ กินกล้วยกินกล้วยครับวันนี้กินกล้วยครับ <laughs> กินกล้วยกินกล้วยครับวันนี้ นี่ครับ ก็แต่งสโลปใหม่ครับ เดี๋ยวเราไปดูตาลดีกว่า ไปดูน้องส้มครับ ไทยเขาวะ ตอนนี้มันน่าจะไถโลสีนะนี่ คิดว่านะมันไถโลสีในตอนนี้ เดี๋ยวให้มันไถโลสีไปดีกว่า โอ้ไถเข้าดีเข้าดี แต่ใบมันเป็นใบใหม่ครับมันยังไม่คมเท่าไหร่ ไถไม่ลึกนะ เอาดาบลงไปวะ ดาบไปลงแล้ว นี่น้องส้มน้องส้มขับโดยจอตานครับ โอ้แม่โคครับเห็นแต่มือ แม่โคเห็นแต่มือ <laughs> โอ้ ย้อนแสงนิดนึงนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราต้องปรับผานหน่อยนึงนะ เพราะว่า ผมคิดว่ามันมันหัวมัน drop ลงหน่อยนึง ต้องเอาผานขึ้นอีกนิดนึง เดี๋ยวเราไปรอตั้งผานครับ เราดูง่ายๆนะครับ ถ้า ผานนะครับเวลารถไถลงอ่ะไถร่องที่สองนะครับผานไถจะเสมอพื้นนานะครับถ้าถ้าดูว่าผานไถมันมันหัวมันทิ่มหน่อยนึงก็ต้องเอาขึ้นอีกหน่อยนึงนะครับ ตอนนี้คือมันมันทิ่มครับ หัวหัวหัวผานไถมันทิ่ม ตานตาน ตาน ลงมาตั้งผานไหมนะ เอาหางลงกันหางลง นี่ก็รถสามสิบชั่วโมงครับ รถสามสิบชั่วโมง มาตั้งฟังนี่ ตั้งฟังนั้นหมุนขึ้นอีก เนี่ยตั้งฟังนี่หมุนขึ้นอีก ดึงขึ้นดึงดึงอีกขึ้น เออหมุนขึ้นหมุนขึ้น หมุนเลยหมุนหมุนลงมันนี่หมุนขึ้นเออนั่นละ นั่นละอีก ฝึกเอาสีอีกเลย ไอ้วะบ่ได้ไปยกหางขึ้นไหมยกหางระว่างขึ้นไหม เอามันในหอดล็อกเลยเอามันหอดล็อกหอดตกล็อกกลางเนี่ยตัวเนี้ยตัวริมเนี่ยตกป๊อกลงเนี่ย พอเลื่อยเลยนั่น เออไปไปลองดู ลองดูครับ เพราะว่าผมดูแล้วผานมันหัวมันทิ่มหน่อยนึง เราต้องยกใจยกยกมันขึ้นครับ เนี่ย เราต้องดูครับดูให้มันเสมอเนี่ยเห็นไหมน่าได้แล้วเห็นไหม น้ำสูงมากสูงเกินไปเลยนี่ เนี่ย พอดีพอดีพอดีหรือสูงเกินไปปะ เดี๋ยวให้มารอบนี้ก่อนเดี๋ยวดูว่าอ่าขี้ไถ ขี้ไถมันจะกบกันดีไหม เดี๋ยวให้มารอบนี้ก่อน มาแล้วมาแล้ว อ่าโอเคครับใช้ได้ ใช้ได้แล้วครับเสมอกริบเลย โอเคโอเคผ่านผ่านผ่านครับทีนี้ ผ่านละ ให้เราไปดูพอพิวต่อครับ วันนี้จะได้ดูทั้งแมคโครทั้งรถไถครับ <laughs> เดี๋ยวให้ตาลมันไถอยู่นี่แหละเราไปดูพอพิวต่อครับ นี่ครับเราก็มาดูพอพิวต่อครับ พอพิวกำลัง กำลังจะขุดลงไปอีกนะครับดูที่ว่าจะขุดลงได้ไหมผมว่าผมจะรถดำถอยลงมานะ ทำไมมันชันแท้ล่ะ จะให้พิวแต่งอีกสักเล็กน้อยครับ กำลังฝึกพอพิวครับ ฝึกพอพิวไปด้วยครับ คลิปนี้อาจจะพิวอาจจะนะไม่ไม่เก่งนะเท่าไหร่นะครับก็ค่อยๆฝึกไปนะครับ แต่ถ้าลอกนาถ้าลอกนา เขาลอกเก่งครับเสมอกิ๊บเลยแหละ นั่นละขูดลงมาเลยขูดลงมาเลยเออนั่นละ เออนั่นละนั่นละนั่นละสวย เออนั่นละนะครับ เราก็ถือโอกาสฝึกพิวไปด้วยครับ ตาลมันตาลมันไม่ถนัดครับรถที่เป็น control มันถนัดรถไอ้ที่เป็นพวงมาลัยครับไอ้ตาล ไอ้พิวมันชอบครับไมโครนี่รถเกี่ยวมันก็ชอบครับ เอาขอไปอีกก็ขอไปอีก นี่ครับเดี๋ยวเราไปดูไปอยู่ข้างหน้าพิวดีกว่า เอ้ย เอ้ย นี่มุมสูงครับมุมสูง เออแจ๋ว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  ยังชีละน้องละยังชีละ แบบนี้ของนาย happy ครับ เดียงเงือบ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  ขุดขุดในวงจำกัดนะครับในแค่นี้นะครับไม่ขุดขยายไปกว่านี้นะครับ เฮ้ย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  ไอผิวว่ามึงลงมาทำไม ดันขึ้นมาอีกดันขึ้นมาเลย ดันขึ้นมาเลยว้าย หัวเพื่อน เออเออแจ๋วแจ๋วแจ๋วเอาโคนน้ำโคนน้ำนั่น โคนนั่นโคนนั่นโคนนั่นไหม เอาขึ้นมาแน่นะเอาขึ้นมาแน่นะ เอาขึ้นมาเนี่ยตัวหน่อยแม่ ตัวหน่อยแม่ตัวหน่อยแม่ ตัวหน่อยแม่เอาขึ้นมาเนี่ย โอ้ครับไอ้ตาลมันก็ไถอยู่นู่นครับปืดปืดป้าดป้าดของมันอยู่นู่นครับ นี่ครับ เออ สุดจัดเลยทีเดียวนะครับ เอานะครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับใครได้เข้ามาชมแล้วก็ฝากกดติดตามช่องนายดินทรัพย์สิงห์ทองด้วยนะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ